กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเนาะแต่พอดีขับรถผ่านนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ปากทางเขานะครับก็จะมีร้านอันนี้จะเป็นร้านหอยทอดนะครับ ขายดีนะคนนี่ยืนรอต่อกันเต็มเลย ก็ลืมบอกไปนะครับว่าอันนี้เป็นงานประจำปีนะครับของศาลเจ้าพ่อนะครับไม่ใช่เป็นงานวัดนะครับเป็นงานประจำปีศาลเจ้าพ่อนะครับพอดีผ่านมาแวะข้างทางก็เลย ถือโอกาสได้ถ่ายคลิปมาให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ในงานก็จะมีคณะลิเกนะครับ1คณะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังทาง ของกินกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ส่วนร้านที่ผมจะเดินไปนี่ก็คือเป็นร้านตักปลานะ งานวัดงานประจำปีหรืองานอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีตักปลาแน่นอนนะครับ เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับคนโตก็ตักกันนะครับ ดูครับคนตักกันเต็มเลยผมไม่มีที่เข้าไปถ่ายได้นะครับก็เลยต้องถ่ายอยู่ข้างนอกนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ ก็จะมีมาขายกัน เสื้อผ้าเท่าที่ผมเห็นก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก2 ล้านได้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ที่เก็บนี่ก็จะเป็นร้านปลาโป่งนะครับ เก็บแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเก็บก้อนเข้าเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะครับแพนเค้กนะ ถัดมาก็จะเป็น ขนม เยลลี่ของเด็กๆนะครับส่วนร้านนี้ก็จะเป็นไฮไลท์นะ จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ก็จะมีราคา10 บาทไปจนถึง100 บาทนะครับอันนี้
เอาสองตัวก็พอตัวละ20
น้ำจิ้มเผ็ดไหมพี่ น้ำจิ้มมาเผ็ดไหมครับ
เอาไม่ต้องเผ็ดมาก
สูตรเด็ดก็คือว่าจะต้องเป็นน้ำจิ้มที่อร่อยนะสำหรับร้านปลาหมึกเนาะ
แก้บนเหรอพี่งาน
ใช่ งานศาลนะครับ งาน
อ๋อ
ก็คนที่มาเที่ยวก็จะเยอะพอประมาณเนาะ ก็มีเดินกัน เยอะอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ผมเห็น ไปงานวัดที่ไหนก็จะต้องเจอนะครับร้านปลาหมึกนะ
เอาบทเยอะๆได้ป่ะพี่
ได้ค่ะ
ส่วนด้านนี้ก็เป็นขนมนะครับของเด็กๆนะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่คนไหนพาเด็กไปด้วยนะ คือยังไงก็ต้องซื้อให้นะครับ คือถ้าไม่ซื้อนี้ก็คือ ดิ้นร้องไห้เลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ร้านนี้จะเป็นไก่เขย่านะครับน้องเขาจะบอกว่าอร่อยเหมือนเดิมนี่แสดงว่าต้องเป็นลูกค้าประจำแน่นอน
50จ้ะ
ส่วนด้านนี้ก็ขาดไม่ได้ครับที่งานวัดงานประจำปีจะต้องมีก็คือ ตั๊กแตนทอดนะครับ ทุกงานจะต้องมีนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะครับขนุนมะม่วงนะขนมลังผึ้งนี่ งานวัดก็จะต้องมีอีกเหมือนเดิมนะครับขาดไม่ได้อีกเช่นกันเนาะขนมโบราณเนาะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของเด็กเล่นแล้วก็ของ ใช้ทั่วไปเนาะแต่นี่ครับไฮไลท์มาอีกแล้วครับปลาหมึกย่างครับร้านที่2นะครับแต่พอดีเราซื้อร้านแรกมาแล้วเนาะ ก็เลยไม่ได้อุดหนุนนะครับร้านนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโรงลิเกนะครับ ซึ่งตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะ ทางด้านนี้ที่เราเดินเนี่ยคือเราซื้อของนะเป็นโซนของกินนะครับ อันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะมีอยู่ร้านเดียวนะจากที่ผมเดินสำรวจเนี่ย มีอยู่ร้านเดียวเลยและขายดีมากแล้วขายหมดแล้วด้วยตอนนี้นะครับ คนนั่งกินเต็มร้านเลยนะครับที่คาดไม่ได้คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคนมาถึงจะต้องหาของกินก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นหลักเลย ด้านนี้ก็จะเป็นร้านลูกชิ้นเนาะไม่รู้ว่าจะขายดีเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่านะ เมื่อเราเดินข้ามมาอีกฝั่งนึงครับมันก็จะมีศาลเจ้าพ่อเนาะที่เขาจัดงานประจำปีกันเนาะก็จะประดับไปด้วยไฟแสงสีนะ ก็สวยงามครับตอนกลางคืนเนาะ แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับหน้าศาลเจ้าพ่อเนี่ยเขาจะตั้งโรงลิเกไว้นะครับ คุณผู้ชมดูนะ คนนะครับที่มารอดูลิเกนะตอนนี้ขนาดเวลา2 ทุ่มนะครับลิเกยังไม่เล่นนะ ดูคนนะครับ เยอะมากนะ เยอะจนถึงนะครับเต็นท์ เครื่องเสียงของโรงลิเกเลยนะครับ เยอะมากเยอะมาก ก็คณะลิเกนี้นะครับผมได้ยินเขาประกาศว่ามาจากจังหวัดลพบุรีเนาะแล้วก็มี ดาราที่แสดงนะครับก็คือพระเอกเนี่ยเป็น
ไป บ้าง
ฟันใจ
ก็จนบ้าง
ทาง ด้านไมค์ทองคำนะครับ
ก็มี บ้างก็เป็นเศรษฐี ของเมืองไทย บ้างอายุ ก็ยืนยาว
ตอนนี้ลิเกยังไม่ได้เล่นนะครับก็คือเราก็มาถ่ายภาพ
อยู่ถึง 99
นะครับฉาก
ยังไม่ตา
แซงซีเซี่ยงนะครับของโรงลิเกให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
ย อยู่ไป จนแก่เฒ่า จนถือไม้เท้า
คณะนี้ก็น่าจะเป็น
ก็ยังไม
คณะดังนะเพราะว่าดูดิ
่ตาย
ขนาดข้างที่ผมยืนนะครับคนยังยืนกันเต็มเลยนะครับ คือถ้าเกิดดึกวันนี้ผมคงคิดว่าไม่น่าจะมีที่ว่างแล้วเนาะ
นี่คือเสียงที่ได้รับปุ่มทองคำจากรายการ
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะจบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปมันยาวแล้วเนาะ ก็ใครที่ชอบก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะแล้วถ้าผมเจออะไรนะผมจะถ่ายมาให้คุณผู้ชมดูนะไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
ท่านจะได้พบกับผลงานการแสดงของทีมงานนพรัตน์ไม้หอม
ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ฟังเพลงบรรเลงจากโรงลิเกไปพลางๆก่อนนะครับผมจะจบการบรรยายเพียงเท่านี้แล้วนะครับ
ยมมาบาลเจ้าขา โปรดจงเมตตาผมหน่อยได้ไหม สุรพลร้องเพลงดีฉันยังเอาไปเมืองพีที่วัดหนองปลาไหล ครูบุญยังเกตคงอีกทั้งครูบุญยงท่านก็ เอาไป แต่นพรัตน์คนนี้เขาอยู่อีกสักครึ่งปีแล้วค่อยเอาไป ใจร้าย